สวัสดีครับพบกับผมกีวิ24และตอนนี้เราก็อยู่ใน Red Dead Redemption เวอร์ชันธรรมดาที่ไม่ใช่ออนไลน์ คือผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเลยครับช่วงนี้ ไม่รู้จะเล่นอะไรดี เรามาเสพบรรยากาศในเกมนี้ก็ได้ คือผมไม่ได้มาเล่นแบบเนื้อเรื่องนะครับ ก็อาจจะแบบทำ quest สั้นๆเล็กๆอ่ะคือผมว่า quest สั้นเล็กๆเกมนี้มันน่าสนใจดี มันฮาดีผมว่า อะไรอะลุง มองด้วยหางตา มีเรื่องอะลุง ฮะ อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยคุณ ทำไมทิ้งผมไว้ที่นี่อ่ะ คุณต้องพาผมออกไปได้โปรด มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว อย่าทิ้งผมไว้ข้างล่างได้โปรด นายไปทำอะไรในนั้นอะ ถามดูสิ โอ้ย นายอยู่ข้างล่างนั่นอีกเหรอ ใช่ ฉันยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าไม่มีใครช่วยฉัน นายช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหมขอร้อง ให้ช่วยเหรอ รอแป๊บ หาทางเข้าก่อน ทางนี้ ไม่ได้อะ ในร้าน ลุงซ่อนใครเอาไว้ข้างล่างอะ ลุง คุยกับเขาไม่ได้เหรอ ลุง ทางนี้หรือเปล่า
Hey, that area's for me only.
Area for me เหรอ พื้นที่สำหรับเขา ทำไมอ่ะ ว่านายขังใครเอาไว้อ่ะ
Something twisted up in you, huh?
จะเอาเหรอลุง เฮ้ยเดี๋ยว กด G
I want to see what's in them basements of yours.
ฉันต้องการ เห็นชั้นใต้ดินของนาย พาไปดูเดี๋ยวนี้เลย
Right now.
ไป
Nothing no worse down there.
ไม่มีของอะไรข้างล่างหรอกสาบาน
Why don't I be
งั้นทำไมแกไม่เปิดให้ฉันดูอ่ะฮะ เปิด
All right, all right.
ก็ได้ก็ได้
I ain't got nothing to hide.
ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังหรอก
I got my boy sleeping down there.
ลูกชายฉันหลับอยู่
Such a shame to wake him.
ดีไม่ดีเดี๋ยวจะไปปลุกเขา อ่ะ
You know, you could always come back after he wakes up.
รู้ไหม นายกลับมาตอนเขาตื่นแล้วเมื่อไหร่ก็ได้ ลูกนายเหรอ ที่ฉันเห็นมันเป็นคนใหญ่แล้วนะ นายอยู่ให้ห่างฉันเลย
By talking to your pa that way.
อ๋อ ลูกชายอะ อะไรวะเนี่ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้
See, I only do it for his own good.
เขาไม่เข้าใจที่ทำไปก็เพื่อเขาทั้งนั้น ถามเลย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยฮะ
He was being a bad little boy, stealing candy from the store.
เขา เป็นเด็กไม่ดีขโมยขนมจากร้านขายของอีกแล้วนี่จะช่วยดัดนิสัยเขา
No good.
ฉันไม่ใช่ลูกเขา เอ้า ยังไง
Why?
ทำไมนายต้องใส่ชุดกะลาสีด้วยวะเนี่ย ไอ้ป่วยจิตนั่นมันใส่ให้ฉันน่ะ มันคิดว่าฉันเป็นลูกมัน ฉันลักพาตัวฉัน เขาเป็นคนทำ ฉันดูเหมือนเด็กเหรอ
Such a rush to grow up these days, aren't they?
เด็กสมัย นี้โตไวไม่ใช่หรือ ยังไง มันก็ไวไปนะลุง ลุง ไม่ใช่ลูกแล้ว ได้โปรดช่วยผมที่เขาล่ามโซ่ผมไว้ ลุงวิปริตและลุง
Away from me.
อย่าเอาเขาไปจากฉัน
He's all I got.
เขาคือสิ่งเดียวที่ฉันมี เฮ้ย ไม่ได้ลุง ได้โปรดจะไปฟังไอ้บ้านั่น เขาไม่ใช่พ่อฉัน ได้
Lose him.
ฉันเสียเขาไปไม่ได้ ไม่อีกแล้ว ลุงเกเหรอ ได้โปรดยิงไปที่โซ่นั่น
Down here.
ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่ ก็ได้ เดี๋ยวยิงให้
Please! How the hell can I be?
นี่ไงยิง โอ้ในที่สุด ขอบคุณ โอ้
Thank you.
แกมัน
I'm sorry.
ฉันขอโทษ ได้โปรดยกโทษให้ฉัน
I know it was wrong.
ฉันรู้ว่ามันผิด
I just couldn't face when he was
ฉันแค่ รับไม่ได้ว่าเขาจากไปแล้ว ใครจาก ลูกลุงตายเหรอ
I was teaching
ฉันสอนแซมมี่ให้ใช้ปืนไรเฟิลออกไปตามริมแม่น้ำ แรงถีบปืนยิงเข้าจากด้านหลัง
Recoil.
ยังไงว่าแรงถีบปืนยิงเขาจากด้านหลัง คือยังไงลุง
He slipped into the river.
เขาพลัดตกลงไปในแม่น้ำ น้ำมันดึงเขาลงไปเร็วมาก
So quick.
อ๋อ ประมาณว่ายิงปืนแล้วแรงถีบปืนผลักกระเด็น
I didn't know what to do.
มันเกิดขึ้นเร็วมาก ทำอะไรไม่ถูก ฉันค้นหาทั้งข้างบนทั้งในน้ำเป็นวันๆ แต่ก็ไม่เจอเขาเลย
But I couldn't find my
โอ้ลูกลุงตาย
I just miss him so
ฉันคิดถึงเขาเหลือเกินอะ
And you!
และนาย
You remind
ทำให้ฉันนึกถึงเขา
You look just
นายหน้าเหมือนเขาเลย
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ
Please forgive me.
ได้โปรดยกโทษให้ฉัน
For apologies.
มันสายไปแล้วที่จะขอโทษ นายโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ฆ่านายจากเรื่องที่นายทำ โอ้ลุง เขาไม่ใช่ลูกลุงอ่ะ
Don't know what else you want from me.
นายยังต้องการอะไรจากฉันอีก
Take what you want.
จะเอาอะไรก็เอาไป ฉันไม่สนใจอีกแล้ว โอ้ลุง ผมขอโทษ แต่มัน <laughs> ลุงก็ทำไม่ถูกอ่ะ มาลุกขึ้นมาเร็วลุง ลุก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  ผมไม่เอาอะไรหรอก ผมสงสารลุง ว่าแต่กล่องนี่อะไรอะน่าสนใจ ขอดูหน่อย โอ้ยแวววิ้ง แวววับ โอ้ลายสีทองซะด้วย ของลุงอ่ะลุง อุ้ยลุงปุ่มอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย ขอดูหน่อยนะ โอ้โห เงินเพียบเลยนี่นา เอาใส่กระเป๋าเลยเหรอ <laughs> พอดีผมขาดแคลนกระสุน โอเคลุงผมเก็บขยะร้านลุงให้แล้วลุงยังนั่งอยู่ที่เดิมอีกเหรอ ลุงลุกขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวลุงค่อยทำลูกใหม่ก็ได้นะ คุยด้วยก็ไม่ตอบไอ้ลุงนี่ นี่ เฮ้ยอะไรมีเสียง มีคนขอความช่วยเหลือในนี้ เฮ้ยทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไร ลุง
You brought hell down on yourself.
อะไรอ่ะ โอ้โหไอ้ลุง โอ้ย มาดิ มาสิ เอาไงล่ะ ต่อยมาต่อยมาดิ ไอ้ลุง รังแกผู้หญิงเหรอ เจ๊ เจ๊ วิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ย โอ้ มีคนยิงกัน ช่วยจับช่วยจับช่วยจับ
What are you doing?
โจร โจร
Another damn gray in the sky.
โจรใช่ไหมเนี่ย ตายหรือเปล่าอะ ตายเลย นายปีนออกมาจากบ้านเขาอะเราก็นึกว่าโจรโจรใช่ไหมเนี่ย
Appreciate the help, mister.
ขอบคุณที่ช่วยอะ โอ้
Yeah, we'd be in a heap of trouble if he'd have gotten away.
เราเจอปัญหา ใหญ่แน่ถ้าเขาหลุดไป
The only good Braithwaite is a dead Braithwaite.
All right, let's carry this piece of shit.
โอเค โหบ้านพวกลุงใหญ่จังอะ <laughs> ขอสมัครงานได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโคตรแข็งแรง ไปยังไงเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเขาจะเอาไปไหน <laughs> ขอเดินตามไปได้ไหม นี่เราก็เดินกันมาตั้งไกลมากเลยนะเนี่ย จะไปไหนกันอะ ก็ถึงที่แล้ว แล้วพี่จะแบกไปทำไมล่ะ อ้าว จะทำอะไรต่อก็ทำสิเร็ว รอดูอยู่เนี่ย เดินมาตั้งไกล เกมเขาคิดว่าคงไม่มีไอ้บ้าคนไหนเดินตามมาหรอก <laughs> มันก็เลยทำสคริปต์ไว้แค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรต่อแล้วโถเอ้ยเดินตามมาตั้งไกล เอาละครับเมื่อตะกี้นี้ผมไปรับ quest เสริมมาเป็น quest ล่าค่าหัวเขาบอกว่าให้เราไปจับเป็นนะจับเป็นโจรที่หุบเขาครับ ไปเราจะไปจับโจรกัน โอ้โหทางมันไปยากนะเนี่ย นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยโอ้ย น้องม้า เป็นยังไงบ้าง โอ้ย เขาบอกว่าหุบเขา ภูเขามัน เดี๋ยวคลื่นซัดคลื่นซัด อ๋อนู่นไงข้างบน แหมไปแอบอยู่ผมต้องว่ายกลับแล้วเนี่ย ว่ายกลับก็ได้ไปน้องม้า ไม่ได้อะกระแสน้ำมันแรง
Giddy up.
โอ้ยช่างมันแล้วกัน ว่ายไปเอง เฮ้ยว่ายไม่ได้ อุ้ยโหสมจริงจัดกระแสน้ำพา สวัสดีคุณโจร
Oh, what we got here?
ดูสิเราเจออะไร หลับอยู่เหรอ
Are you Benedict Albright?
สวัสดี นายคือเบเดกอัลเบิร์กใช่ไหม
No, sir.
ไม่ใช่ครับ
Huh.
ไม่ใช่เหรอ
Kind of look like him.
นายดูเหมือนเขาเลยอ่ะ
And I was told he'd be up here.
มีคนบอกว่าเขาอยู่ที่นี่นะ
No,
เปล่า
not me, sir.
ไม่ใช่ครับ
It's because
คือว่า
I want to buy some medicine.
ฉันอยากจะซื้อยารักษา และก็
I heard
ได้ยินว่า
good things.
เป็นของดี
I'll pay.
ฉันจะจ่ายเป็นทองเลย
Go. If you could help me find
ถ้านายช่วยฉันหาเขาได้
It's just
พอดีว่า
my mother's real sick.
แม่ของฉันเธอป่วยหนักมาก
Oh,
โอ
well, if that's the case,
้ ก็ได้นะในกรณีนี้
for a sick woman,
ถ้าสำหรับผู้ หญิงเจ็บป่วยยินดีช่วยอย่างยิ่ง
I'd be happy to help. I'm a healer, you know.
ฉันรักษาผู้คน
A medical man.
หมอเทวดา
Finest medicine
ยายอดวิเศษ
in the state.
นี่ไงเอาไปเลย โยนทิ้งและก็เอาปืนจ่อ
Game's over, mister.
เกมจบแล้วคุณผู้ชาย
Put your hands up.
ยกมือ ขึ้น
Taking you in. Taking me in? What for? Apparently that stuff you're pushing is killing folk.
พาไปไหนอ่ะ ก็ยาพวกนั้นมันทำให้คนตาย แล้วก็ฆ่าหัวของแกไม่รู้ล่ะไม่ใช่เรื่อง ของฉัน
That's crap. I'm a healer.
เฮ้ยฉันรักษาคนนะ
I got an aura.
ฉันมีพลัง
I speak to spirits.
สื่อสารกับจิตวิญญาณเป็นนักวิทยาศาสตร์
I'm a scientist. Folks get real angry for no good reason.
คนพวก นั้นโกรธแค้นทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่
This
มัน
is a mistake.
เป็นเรื่องเข้าใจผิด
Keep your hands up.
ยกมือขึ้นเพื่อน
They only want you for questions.
เขาก็แค่อยากถามอะไรนายนิดหน่อยอ่ะ
I have to insist
ฉันยืนยันได้ว่าเป็น เรื่องเข้าใจผิด
this is a mistake. Don't be a
อย่าทำอะไรโง่ๆโอ้จะแบบล่วงเลย
Hold on.
จับไว้
I'm slipping. Shit.
ดึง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  อ้า เราจะชิบหาย เอ้าตาย
Sorry.
โทษที เอ้า
All right.
โอ้ย มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย มันแค่น้ำพาไป ไปไปไปตามมันตามมัน ฉันไม่น่าโดดลงมาเลยช่วยฉันที ก็แกดื้อ อ๋อเหมือนมันเป็นหมอฮะให้ยารักษาคนอื่นแต่ว่าทำคนอื่นตาย หมอเถื่อน อ๋อให้เราคว้าตัว มานี่มา
Come here.
Come here.
Come here come here มาให้จับซะดีๆใครให้นายเหนือคนอื่นเพื่อนเหรอ
Who made you God? I'm only in it for the money.
ใครให้นาย ตัดสินฉันทำเพื่อเงินเท่านั้น
I'm sure it doesn't seem that way.
นี่มันแย่กันไป ใหญ่แล้ว ฉันมั่นใจว่ามันดูเหมือนจะเป็นอย่างตบหัวเลย <laughs> ตบหัวนึงเพี ย
All right. Let's take you in.
เอาละฉันจะพานายไป ท่านครับผมคิดว่าผมรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่เลยรู้สึก
Okay.
ไม่ดี
For a little long.
<laughs>
To keep blacking out.
ผมกำลังจะหน้ามืด
Sir, I must warn you, my temperature is
ท่าน ครับผมขอเตือนอะไรหน่อยตัวผมค่อนข้างผิดปกติ
I have medicine.
ผิดปกติ
All right.
ชนมั่วหมด แล้ว
You do seem to keep blacking out.
เมื่อกี้ดูเหมือนนายจะวูบไปนะสลบเลย นายอำเภอ ผมเอาตัวมาให้แล้ว
That ain't you more. Oh, my Lord.
โอ้ คุณพระ
I wasn't expecting you back so soon.
ฉันไม่นึกว่านายจะกลับมาเร็วนะเนี่ย
Mrs. Cal,
You want 'em?
เอาไว้ไหนอะ
I'm selling the back.
กรงด้านหลัง อันนี้เหรอ โอเค วาง โอ้โห โยนอย่างนี้หลังหักปะเนี่ย <laughs>
Oh, there's been some terrible mistake.
เฮ้ย นี่มันเข้าใจผิด อย่างแรง
I never did it.
ฉันไม่ ได้ทำอะไรสักหน่อย
Any of it. I told you to shut up, partner.
ฉันว่า ฉัน บอกให้นายหุบปากไปแล้วนะเพื่อน
But I told But nothing. Shut up.
หุบปากไปเลย แล้วก็โชคดีก็แล้วกัน
It's been real fun.
สนุกดี จริงๆ
You ain't much of a man. Sure.
เอาล่ะนายอำเภอคุณจะจ่ายเท่าไหร่
$50.
$50
Thank you,
โอ้หวานเลย
madam.
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันมาเล่นเกมนี้เพราะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเอาม้าชนกันทำไมล่ะตรงนั้น <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย